มาครับคลิปตามคำขอนะคะ คือมีน้องๆอยากให้สอนทำวอลเปเปอร์หน้าจอนะคะ ก็มาค่ะทำคลิปสอนให้แล้วนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ ibis Paint ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนกดบวกตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ค่ะ ทำนำเข้ารูปภาพนะคะ แล้วเราก็เลือกภาพหน้าจอที่เราแคปมาได้เลยค่ะ นี่นะ แล้วเราก็มันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม เราก็กดยกเลิกค่ะ อ่า แล้วเราก็กดมาที่ layer ตรงนี้ค่ะ กด layer ตรงนี้นะ แล้วก็กดบวกตรงนี้เพิ่มขึ้นไป นี่มันก็จะมาเป็นอยู่ที่ขึ้นมาเป็น layer ที่สองนะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้เห็นไหมสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ย ลากลงมาให้อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วเราก็กดไปที่ layer ที่สองนะคะ กดคลิกลงไปเลยนะ แล้วเราก็มาเบา overlay ตรงนี้ เนี่ย เบาตรงนี้ ความจางนะคะ ให้แบบความจางพอประมาณนะ แล้วเราก็กดที่ layer ที่หนึ่งค่ะอ่ะ แล้วเราก็มาเริ่มลงได้เลย อ่ะ แล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้นะคะ นี่ที่จะเป็นรูปไม้บรรทัดตรงนี้ แล้วเราก็กดไม้บรรทัดตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นเส้นไม้บรรทัดใช่ไหม อ่ะ แล้วเราก็ลงสีดำไปเลยค่ะ ลงตามอันนี้เลยนะ ตามที่เราเห็นเลย เนี่ย เราก็จะลงไอคอนตัวเลขลงไป ถ้ามันแบบไม่ตา ไม่โดน มันไม่ตรง เราก็แค่กดสองนิ้ว จิ้มไปที่หน้าจอค่ะ ใช้กดสองนิ้วพร้อมกัน เนี่ย มันรู้สึกว่าไม่ตรง ปอยก็จะขยับ อ่ะ แล้วเราก็ลากไป ตามตัวเลขเลยนะ ถ้ามีเสียงรถเข้าไปก็ขออภัยด้วยนะทุกคน อ่า เราก็ทำแบบนี้เหมือนกันเลย อันที่เป็นไอ้บนแบบนี้ก็ทำเหมือนกัน เราอาจจะปรับหัวเปงให้เล็กนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ อ่า ไม่ตรง ปอยก็จะยกเลิก อ่ะ แล้วพอได้ขนาดนี้ใช่ไหม ข้างล่างอย่าให้มีขีด ขยายใหญ่เลยค่ะ จะได้นั่นทีเดียว แล้วเราก็ขีดไปเลย ใหญ่เกินเราก็ลบนี่ประมาณนี้พอ ปอยจะประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็ไปกดที่ไม้บรรทัดตรงนี้ใหม่ แล้วเราก็กดออกตรงนี้นะคะ ทุกคน เพื่อเอาไม้บรรทัดออก หลังจากนั้นนะคะ ให้เรามาปิดตาที่ layer ที่สองค่ะ ปิดไปเลย เราจะไม่ใช้มันแล้ว ให้เรากดบวกใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ นี่บวกบวกตรงนี้ แล้วเราก็กดไปที่สามจุดเหมือนเดิม แล้วเราก็ลากมาอยู่ที่ layer หนึ่ง เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็กดรูปกล้องนะคะ เพื่อจะเพิ่มรูปลงไปนะคะ เดี๋ยวเราขอเพิ่มรูปแล้วแป๊บหนึ่งนะ รูปปอย อ่ะ ปอยจะเอาภาพนี้ แล้วก็กดเลือกรูปไปค่ะ อ่า แล้วเราก็ใช้สองนิ้วเราอะซูมเข้าซูมออกได้เลยนะว่าเราต้องการให้มันอยู่แบบไหน ปอยต้องการให้มันประมาณนี้ แล้วเราก็กดติ๊กถูกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะกดลบพื้นหลังนะคะ กดลบพื้นหลังตรงนี้เลย แล้วเราก็คลิกได้เลยค่ะ กด กดไปที่ตัวเลยมันก็จะขึ้นสีฟ้าแบบนี้นะคะ กดกดไปเลยค่ะ ถ้าอย่างมันมีสีฟ้าเกินอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็กดลบตรงนี้ได้เนี่ย เห็นไหมเครื่องหมายลบตรงนี้ คลิกไปค่ะ นี่มันก็จะออกให้แล้ว แล้วพอเราได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็แค่ติ๊กถูกค่ะ นี่ติ๊กถูกตรงนี้ นี่มันก็จะลบออกให้ คือมันก็จะเบาแรงเรานิดหนึ่งนะคะ แต่เราต้องมาเก็บรายละเอียดเองนะทุกคน เพราะว่าบางทีมันเก็บรายละเอียดให้เราแบบมันไม่ดีมาก เนี่ยมันจะเป็นแบบรอยปะอย่างเงี้ย พอเราไปใส่เส้นขอบปุ๊บมันก็จะเป็นแบบ ไม่สวยอะทุกคน มันจะเป็นแบบขรุขระขรุขระนะ ปอยไม่ชอบ ปอย ต้องแบบมานั่งลบตรงนี้ใหม่นะ เนี่ยลบไปเลยค่ะ เนี่ยมันอาจจะแบบเป็นแบบรอยปะที่แบบเหมือนคล้ายเหมือนว่าเส้นมันแตก เราก็ลบไปเลย แต่ตรงนี้ปอยอาจจะ speed นิดนึงนะคะทุกคน ปอยขอ speed นะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันนานเนาะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ลบพื้นหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดไปที่ layer ใหม่อีกรอบนึงนะคะ แล้วเราก็กดรูปกล้องเหมือนกันค่ะ นี่กดเพิ่มเข้าไป แล้วเราก็เลือกของตกแต่งที่เราเพิ่มมา ที่เราไปบันทึกมาได้เลยนะ แล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ รูปแบบมุมมองนะคะ กดให้มันเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันจะสามารถขย่อขยายได้นะ นี่ แล้วปอยก็จะจัดวางตามใจชอบของเราเลยนะคะ แล้วเราก็กดติ๊กถูกตรงนี้ เฮ้ย นี่นะคะ แล้วเราก็กดยกเลิกค่ะ เอ๊ะ เห็นไหมว่าตัวการ์ตูนมันจะอยู่หน้ารูปเนี่ย ทุกคนเห็นไหม ให้เรากดไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้เหมือนเดิม ลากลงมาให้อยู่ล่างรูปนะ เนี่ย แล้วเราก็จะเป็นแบบนี้ ให้เรากดเพิ่มรูปเพิ่มของตกแต่งได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือตามใจชอบเราเลยนะ ว่าเราอยากได้แบบไหน เราก็ลงไปเลยค่ะ ของตกแต่งคือแบบน่ารักมาก ปอยอยากเปลี่ยนอะ ปอยเห็นแล้วปอยอยากเปลี่ยนวอลเปเปอร์ ปอยก็เลย มาทำคลิปสอน ซะเลย อ่า แล้วเราก็เพิ่มลงไปแบบนี้เลย ตามใจชอบเราเลยนะทุกคน เราอยากให้ของตกแต่งเราอยู่แบบไหนนะ คือจินตนาการของเราเลยอะ อ่า เราก็เพิ่มลงไปให้หมด แต่ของแต่งเซตมันน้อยๆนิดนึง ปอยก็อาจจะเพิ่มซ้ำ โอเค ประมาณนี้ ก็กดติ๊กถูกเหมือนเดิม เนี่ย อ่า ทุกคน พอมันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม เราจะอยากจะเปลี่ยนสีไอ้ตัวเนี้ยที่เรา ทำการวงมาเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ย ตัวนี้ใช่ไหมที่เราทำกันไว้เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าอยากเปลี่ยนสีให้เรากดไปที่ layer เหมือนเดิม แล้วเราก็กดไปที่เนี่ย layer อันนี้นะ ที่มันเป็นของอันนี้อะ ดำๆอะ เห็นไหม แล้วเราก็กด alpha lock ตรงนี้ที่มันเป็นแม่กุญแจเนี่ย เห็นไหม กดล็อกไปเลย เราอยากได้สีไหนอะ ปอยอยากได้สีน้ำตาลละกัน อ่า เราก็กดลงไปเลยเนี่ย จะเป็นแบบนี้ ว่าถ้ามันไม่เข้าของตกแต่งให้เป็นสีเหลือง สีเหลือง สีส้ม สีอะไรดี เดี๋ยว ปอยก็จะลองอย่างเงี้ยทุกคน คือลองไปเรื่อยๆอะว่ามันเข้ากันไหม แต่ปอยชอบสีน้ำตาล เอาสีน้ำตาลดีกว่า อ่า แล้วเราก็ พอได้อย่างงี้ใช่ไหม ให้เรากดเลื่อนมาค่ะ ให้กดที่ layer หนึ่ง เห็นไหม มันจะเป็น layer เปล่า ถ้าใครไม่มีให้กดบวกขึ้นไป ให้กดบวกขึ้นไปนะคะ แต่อันเนี้ยปอยมีไว้แต่แรกอยู่แล้ว ไม่ต้องกดบวกก็ได้ แล้วเราก็มากดดูดสี ไม่ต้องดูดสีสิ กดไปที่แม่สีตรงนี้ อ่า แล้วเราก็กด มันนี่ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าในโทรศัพท์ปอยไม่แน่ใจว่ามัน มันต้องเลื่อนไปอีกอะทุกคน ให้เป็นแบบนี้อะ เนี่ย อันนี้เราก็กด กดเบาให้แบบ คล้ายๆเหมือนทำให้สีอ่อนลงอะทุกคน เข้าใจ feel นั้นปะ อ่า แล้วเราก็กดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ลงพื้นหลังไปเลย ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ปอยว่ามันไม่เข้ากับของตกแต่งเลยอะ สีเหลืองอะ ลองสีเหลืองอ่อน เดี๋ยวนะ ปอยคิดว่าไม่เข้าของตกแต่งเลยอะ ปอยลงใหม่ อ่ะ แล้วก็กดใหม่เหมือนกัน เราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนอยู่อย่างนี้แหละ ทุกคนมันได้ไหมวะ ไม่ได้อะ เพราะมันไม่สวย เดี๋ยว โอเค สีนี้แหละ อ่ะ แล้วเราก็กด อุ้ยลืม กดบวกไปเหมือนเดิม อ่ะ เราจะทำเส้นตารางละ ให้เรากดไปที่ฟิลเตอร์นะคะ นี่ฟิลเตอร์เห็นไหมตรงนี้ อ่า กดไปที่ฟิลเตอร์ แล้วเราก็กดไปที่รูปแบบตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่กดที่รูปแบบ กดไปที่นี่กรอบตรงนี้ กรอบนะคะ แล้วเราก็เลือกเนี่ย ตารางจำนวนกรอบ หรือว่าจะแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ปอยทำไว้นะ อ่า แล้วเราก็ปรับได้เลยเนี่ย ปรับตามปอยก็ได้นะทุกคน คือปรับให้มันเล็กหรือมันใหญ่อะไรก็ตามใจทุกคนเลยค่ะ เนี่ยปรับตามปอยก็ได้เลยนะ อ่า เรากดถูกแล้วกดกากบาทออก แล้วกด alpha lock เหมือนเดิม สีเราจะใช้สีเดียวกับอันนี้นะคะทุกคน ดูดมาเลย แล้วเราก็ลงเลยค่ะ ลงแล้วเราก็กดไปที่ layer อีกรอบนึง แล้วก็เบาความจาง overlay ลง อ่า มันจะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เรากดบวกไปอีกหนึ่งครั้ง แล้วเราจะลงก้อนเมฆละ กดไปเลือกสีขาวนะคะ แล้วก็ลงไปเลยค่ะ นี่เราจะจุดสี่จุดสี่มุมนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ขีดตรงนี้ นี่แบบนี้ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ เห็นไหม สี่เหลี่ยมตรงนี้ อ่า แล้วก็กดคัดลอก แล้วกดใหม่อีกรอบนึง แล้วก็กดวาง นี่มันก็จะมาแล้วเราก็เลือกได้เลย อ่า วางตามใจชอบเราเลย อันนี้ไม่ต้องกดคัดลอกแล้วนะ ถ้าเราคัดลอกแล้วเราก็กดวางได้เลย กดวางวางวางไปเลยนะ อืม แบบนี้ นี่พอได้ตามที่เราต้องการเรากดไปที่ layer ค่ะ แล้วเราก็จะเห็นเครื่องหมายที่มันชี้ลงตรงนี้ไหมเนี่ย เราก็กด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 ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงก้อนเมฆที่เราทำคัดลอกไว้หมดเนี่ย มันก็จะอยู่ layer เดียวกัน อ่า แล้วเราก็กดบวกไปรอบนึง บวกชึบขึ้นไป แล้วก็กดที่สีน้ำตาล กดค้าง แล้วเราทำการลงจุดเลยค่ะ ลงจุดเลย ปรับแปรงให้น้อยลงก็ได้นะ ไม่ต้องให้แบบจุดมันเท่ากันมากเกินไปนะทุกคน นี่แบบนี้ โอเค ปอยรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนก้อนเมฆอะ เอามา นะเรามากดที่ layer ที่เป็นก้อนเมฆนะ คือ layer นี้ แล้วเรากด Alpha Lock ค่ะ แล้วเราก็เลือกสีน้ำตาลนี่แหละ แล้วเราก็ลงไปเลย นี่ เพราะว่าแบบนี้จะดีกว่า หรือว่าสีเหลืองดี สีส้มดี ลองไปเรื่อยๆอะทุกคน จนกว่ามันจะสวยอะ อืม ปอยรู้สึกมันแปลกๆว่ะ สีน้ำตาลนี่แหละ อ่ะ แล้วก็กดไปที่รูปตรงรูปเรานะคะ แล้วกดบวกขึ้นไปเนี่ย ให้ layer เปล่าอยู่ล่างของอันนี้ เข้าใจไหม แล้วเราก็เลือกสีขาวนะคะ อ่า เราก็กดตรงนี้ ลากขึ้นไปเลย คล้ายๆเหมือนทำจุดแบบนี้ ลาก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 ขึ้นไปแบบนี้ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วกดที่ layer เหมือนเดิม แล้วก็กดตรงนี้ คัดลอก แล้วกดมาที่ตรงนี้ layer ล่างที่เราคัดลอกนะ ถ้าเราคัดลอกไป layer อันนี้มันจะอยู่ข้างบนใช่ไหม ตอนแรกไม่มี ถ้าเรากดคัดลอก กดตรงนี้ บวกตรงนี้ แล้วก็กดคัดลอกตรงนี้ ปุ๊บ มันก็จะไปขึ้นไปที่ layer บน ให้เรากด layer ล่าง ตรงนี้นะ ดูดีๆนะทุกคน แล้วก็กดไปที่ Alpha Lock พอกด Alpha Lock เสร็จแล้วเราก็ดูสีน้ำตาลมา แล้วก็ลงไปเลย เห็นมันนี้จะไม่มีอะไรใช่ไหม ให้กดเปลี่ยนรูปแบบตรงนี้ นี่ แล้วเราก็ลากขึ้นไปค่ะ ลากขึ้นไปแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ แล้วเราก็กดติ๊กถูก อ่า แล้วเราก็กดไปที่ layer เหมือนเดิม แล้วเราก็กดไปที่ layer ของอันนี้ แล้วก็กดบวก นี่ เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็กดนี่ อัลฟาเอ ตรงนี้ อันนี้ตัดตัดออกเนี่ย การตัดออกตรงนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็กดไปเลือกสีขาว หรือจะดูดสีก็ได้ ง่ายดี อ่า แล้วเราก็ขีด ขีด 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 แบบนี้เลย แล้วกดไปที่ layer ใหม่ แล้วเราก็บด กดความจางลง อ่า แล้วกดบวกใหม่ ชึบ แล้วกดการตัดออก อันนี้ก็ทำเหมือนเดิม ทำเป็นตารางขีด ขีดอย่างนี้เหมือนเดิม อ่า แล้วกดเบา layer เหมือนเดิม นี่มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ใช่ไหม แล้วอยากให้มีขอบนิดนึง ให้เรากดไปที่รูปคนรูปเราอะ กดไปนะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้ แล้วก็กดคัดลอกเป็น layer แล้วกดที่ layer ที่สิบเอ็ด เห็นไหม ให้เรากดไปที่ฟิลเตอร์เหมือนเดิมนะคะ นี่ฟิลเตอร์ตรงนี้ กดไปนะ แล้วให้เรากดไปที่ตรงนี้รูปแบบ ชึบ พอกดรูปแบบเสร็จไหม เห็นแล้วใช่ไหมทุกคน ให้ทุกคนหาคำว่าเนี่ย เส้นขอบทั้งคู่เนี่ย ที่ไม่เป็นสีแดงๆ ไม่รู้ว่ามันเป็นสีแดงเหมือนกันไหมนะ แต่ให้หาคำเนี้ย เส้นขอบทั้งคู่ วงเล็บด้วยทั้งคู่เนี่ยทุกคน แล้วเราก็มาปรับขนาดเส้นได้เลยว่าเราต้องการแบบไหน อ่า พอเราได้ตามที่เราต้องการให้เราติ๊กถูกตรงนี้ พอติ๊กถูกเสร็จให้เรากดกากบาทออก แล้วเรากดที่ layer แล้วกดที่ Alpha Lock นี่เหมือนเดิม แล้วเราก็ลงสีขาว อ่า แล้วเราก็ไปใหม่ ไปที่ฟิลเตอร์ ไม่ยัง ให้เรากดตรงนี้ใช่ไหม ให้มันอยู่ที่ layer ที่เราลงสีไปเมื่อกี้ ให้เรากดบวกตรงนี้ ตรงเนี้ยที่มันเป็นข้างบวกตรงเนี้ย กดไป แล้วกดคัดลอก พอกดคัดลอกเสร็จใช่ไหมทุกคนเนี่ย ทุกคนจะเห็น layer ที่สิบเอ็ด นี่เห็นไหมมันจะอยู่ เราให้ ให้เรากดที่ล่างที่เราคัดลอกมานะ อ่า แล้วเราก็กดไปที่ฟิลเตอร์ใหม่อีกรอบนึง แล้วกดนี่เส้นขอบทั้งคู่เหมือนเดิม อันนี้เราอาจจะเบาให้แบบ ปรับให้ขนาดมันน้อยลงนิดนึง แล้วเราก็กดถูก แล้วก็กดกดกากบาท แล้วเราก็ดูดสีน้ำตาลมาค่ะ นี่ดูสีกดค้างได้เลยนะ เรากดที่ layer อ่า ไม่ต้องกดที่ layer ก็ได้ กดค้างปุ๊บ ดูนะคะว่ามันล็อกอยู่ไหม ถ้ามันล็อกอยู่คือเราลงได้เลย อืม ประมาณนี้ นี่นะทุกคน วอลเปเปอร์เราก็จะเสร็จแล้วนี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ คือก็เอาสามารถไปทำตามได้นะทุกคนเนี่ยเป็นวอลเปเปอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ปอยฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะ หวังว่ายอดวิวคลิปนี้จะเยอะนะคะ